สวัสดีค่ะ พบกับ PTS โฟกัส ไต้หวัน และดิฉันบุญธิดารุ่งอุดมสินสกุล เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้กองทัพจีนก่อกวนไต้หวันบ่อยครั้ง เมื่อเช้าวันที่ 7 เครื่องบินจีน 2 ลำบินเข้าน่านฟ้าทางตะวันตกเฉียงใต้ของไต้หวัน ถือเป็นการคุกคามความมั่นคงของไต้หวัน ในเดือนนี้กองทัพเรือไต้หวันจะมีการฝึกซ้อมรบบริเวณทะเลฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ 3 วัน ซึ่งพื้นที่ฝึกอยู่ใกล้กับบริเวณที่เครื่องบินจีนบินมาก่อกวน เมื่อเช้าตรู่ของวันที่ 7 เครื่องบินจีน 2 ลำบินเข้าน่านฟ้าทางตะวันตกเฉียงใต้ของไต้หวันอีกครั้ง กองทัพอากาศไต้หวันวิทยุขับไล่ให้ออกจากเขตประเทศไต้หวัน ฝ่ายกองทัพจีนตอบกลับโดยใช้คำว่านี่เป็นพื้นที่เขตไต้หวัน
台湾地区，我是中国人民解放军，正在进行例行训练，请不要干扰我正常行动。
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้เรียกร้องให้พรรคคอมมิวนิสต์จีนหยุดทำลายสถานะปัจจุบันของช่องแคบไต้หวัน
中共在西南空域的袭扰跟侵入，呼吁中共当局要有节制，共同维护我们台海的和平跟安全，不要改变现状。
กองทัพเรือจะซ้อมรบบริเวณตะวันตกเฉียงใต้ในวันที่ 9 22 และ 27 ตุลาคมนี้ ซึ่งพื้นที่ฝึกซ้อมดังกล่าวอยู่ใกล้กับบริเวณที่เครื่องบินจีนบินมาก่อกวน การซ้อมรบครั้งนี้เป็นการฝึกประจำปี ไม่มีการใช้กระสุนจริง คาดว่าการที่กองทัพจีนบินรุกล้ำไต้หวันอย่างต่อเนื่อง อาจกำลังเตรียมการจัดตั้งเขตแสดงตนทางอากาศในทะเลจีนใต้สื่อฮ่องกงรายงานเมื่อเดือนพฤษภาคมปีนี้ว่าจีนมีแผนพัฒนาเขตแสดงตนทางอากาศในทะเลจีนใต้ ซึ่งอาจครอบคลุมหมู่เกาะหนานซาและซีซา ผู้เชี่ยวชาญคาดว่าเมื่อจีนตั้งเขตแสดงตนทางอากาศในทะเลจีนใต้ ครอบคลุมหมู่เกาะตะวันออกแล้ว จะถือเป็นภัยคุกคามอย่างรุนแรงต่อไต้หวัน ตั้งแต่ต้นปีไต้หวันยังไม่มีพายุไต้ฝุ่น ส่งผลให้ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำพื้นที่เทาหยวนจาอี้น้อยลงเป็นประวัติการณ์กระทรวงเศรษฐการได้จัดตั้งทีมเฉพาะกิจขึ้นเพื่อรับมือวิกฤตภัยแล้ง และสั่งการให้ตั้งแต่วันที่ 14 นี้ ในพื้นที่เทาหยวน ซินจู เมียวลี่ และไถจง จะลดปริมาณการจ่ายน้ำในช่วงกลางคืน และนี่เป็นครั้งแรกที่มีการประกาศสัญญาณเตือนภัยสถานการณ์น้ำระดับสีเหลืองในช่วงเดือนตุลาคม สถานการณ์อ่างเก็บน้ำทั่วไต้หวันน่าเป็นห่วง ทางการได้จัดตั้งทีมเฉพาะกิจเพื่อหารือแนวทางรับมือวิกฤตภัยแล้ง นโยบายแรกคือลดปริมาณการจ่ายน้ำลงในช่วงเวลากลางคืน ตั้งแต่วันที่ 14 ในพื้นที่เถาหยวน ซินจู เมียวลี่ และไถจง นอกจากนี้ยังขอความร่วมมือเขตอุตสาหกรรมลดปริมาณการใช้น้ำลง 5% ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำเฟยช่วยเหลือเพียง 48% อ่างเก็บน้ำซือเหมินเหลือ 44% อ่างเก็บน้ำเจิงเหวินเหลือ 34% ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำทั่วไต้หวัน 13 แห่งอยู่ในสภาพลดลงต่อเนื่อง โดยเฉพาะอ่างเก็บน้ำเฟยชุยที่สำคัญที่สุดในพื้นที่ภาคกลางตอนบน มีปริมาณน้ำต่ำสุดในรอบ 17 ปี ภาวะลมฟ้าอากาศสุดโต่งในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงตุลาคม ส่งผลให้ปริมาณฝนลดลงจากปีที่แล้วเกือบครึ่ง กรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าเดือนตุลาคมและพฤศจิกายน ปริมาณฝนยังปกติ เดือนธันวาปริมาณฝนค่อนข้างน้อยลง ส่วนเดือนมกราคมถึงมีนาคมปีหน้า มีการแจ้งเตือนปรากฏการณ์ลานินญาที่อาจส่งผลให้สภาพอากาศแปรปรวน และฝนตกน้อยลง สถานการณ์โควิด-19 ที่ต่างประเทศยังคงแพร่ระบาดต่อเนื่อง เมื่อเร็วๆนี้ที่ไต้หวันมีผู้ติดเชื้อรายใหม่จากต่างประเทศทุกวัน และยังมีผู้ติดเชื้อที่ได้รับการยืนยันติดเชื้อจากไต้หวันเดินทางไปประเทศอื่นๆ 4 ราย ได้แก่ญี่ปุ่นและฝรั่งเศส อย่างไรก็ตามผลการตรวจกรดนิวคลีอิกและแอนติบอดีของบุคคลใกล้ชิดผู้ติดเชื้อ 3 รายในไต้หวันเป็นลบ ศูนย์บัญชาการย้ำว่าชุมชนยังคงปลอดภัย ไต้หวันเพิ่งได้รับการแจ้งจากเจ้าหน้าที่ญี่ปุ่นและฝรั่งเศส ว่ามีผู้โดยสารที่เดินทางออกจากไต้หวันยืนยันติดเชื้อโควิด-19 มี 3 รายไปญี่ปุ่นและ 1 รายไปฝรั่งเศส มีการตรวจบุคคลใกล้ชิด 3 ราย ซึ่งผลตรวจเป็นลบ ชี้ว่าชุมชนไต้หวันยังคงปลอดภัยมาก
他的任何接触者都没有带病毒，也没有产生抗体，我们实在找不到我们社区里面什么地方有问题啊。
เพื่อมนุษยธรรมศูนย์บัญชาการได้ผ่อนปรนเงื่อนไขการกักตัวที่บ้านสำหรับผู้ที่จะไปร่วมงานศพ ผู้นั้นจะต้องไม่มีอาการป่วย และมีผลการทดสอบเป็นลบในวันที่ 1-4 สามารถกรอกคำร้องภายใน 2 วันนับจากวันที่ตรวจ หลังจากตรวจวันที่ 5 ผู้ที่มีผลตรวจเป็นลบ สามารถกรอกคำร้องภายใน 3 วันเพื่อออกนอกเคหสถาน นอกจากนี้ศูนย์บัญชาการประกาศให้ศรีลังกาเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงปานกลางและต่ำ ในขณะที่มาเลเซียถูกตัดออกจากรายชื่อจากประเทศที่มีความเสี่ยงปานกลางและต่ำ พบกับ PTS โฟกัสไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ